ข้อที่ สี่สิบสอง นะครับ ให้ x และ y เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับระบบสมการ absolute x ลบ x บวก y เท่ากับ แปด และ x บวก y บวก y เท่ากับ สิบ นะครับ จงหาค่าของ ยี่สิบ x บวก สิบห้า y เราจะมาพิจารณาสมการแรกนะครับ absolute x ลบ x บวก y เท่ากับ แปด ก็คือได้เป็น f x เท่ากับ แปด ลบ x บวก y นะฮะ ไม่ เท่ากับ absolute x เท่ากับ แปด บวก x ลบ y นะฮะ ถ้า x เป็นบวก เราจะแยกเป็นสองค่านะครับ คือ x เป็นบวกกับ x เป็นลบ จะได้ x เท่ากับ ถ้า x เป็นบวกจะได้เป็น x บวก แปด ลบ y หรือจะได้อีกทีหนึ่งเป็น y เท่ากับ แปด นะฮะ แล้ว สมการที่สอง จะได้เป็น x เท่ากับ แปด ลบ x เท่ากับลบแปด ลบ x บวก y นะฮะ ซึ่งอันนี้เราจะได้เป็น y เท่ากับ สอง x บวก แปด นะฮะ เราจะลองแทน y ทั้งสองค่าลงในสมการนี้นะฮะ ถ้าแทน y เป็น แปด จะได้เป็น x ลบ x x บวก f แปด บวก แปด มีค่าเป็น สิบ อันนี้คือกรณีที่ x เป็นบวกนะฮะ ถ้าหากว่าเราแก้สมการแล้วจะได้ x เท่ากับลบหกนะครับ ซึ่งตรงนี้เราให้ x เป็นบวก แต่ว่าตอนผลลัพธ์สุดท้ายเราได้ x เป็นลบ ดังนั้นมันก็จะขัดแย้งนะครับ หรือก็คือไม่สามารถ x ไม่สามารถเป็นบวกได้นะฮะ x ทีนี้เราก็จะแทน y เท่ากับ สอง x บวก แปด ลงไปในสมการที่สองนะได้เป็น f แต่แต่ก่อนแรกเราจะจัดสมการที่สองนะครับ จะได้เป็น y เท่ากับ สิบ ลบ x แล้วก็ลบ y เราจะได้ว่าถ้ากรณีที่เป็นบวก y เท่ากับ สิบ ลบ x แล้วก็ลบ y กับกรณีที่เป็นลบก็คือ y เท่ากับ ลบ สิบ บวก x บวก y นะฮะ ซึ่งถ้าสมการที่สองเราจะได้เป็น x เท่ากับ สิบ นะฮะ กับถ้าสมการแรกเราแทน x เข้าไปแทน y ด้วย x แทน y เท่ากับ สอง x บวก แปด ก็ได้เป็น สอง x บวก แปด เท่ากับ สิบ ลบ x ลบ สอง x ลบ แปด อย่างนี้นะฮะ เราก็จะได้ว่า ห้า x มีค่าเท่ากับ ลบ หก เราจะได้ว่า x เท่ากับ ลบ หก ส่วน ห้า ซึ่งไม่ขัดแย้งนะครับ เพราะว่า x เป็นลบ แต่ว่าแต่ว่าตรงนี้จะขัดแย้งนะครับ เพราะว่าเราได้ x เป็นบวก ทีนี้เรารู้ค่า x แล้วนะครับ ว่าคือ เอ่อ x เท่ากับ ลบ หก ส่วน สอง เฮ้ย ลบ หก ส่วน ห้า ทีนี้เราก็จะหาค่า y กันต่อนะฮะ แทนลงไปในสมการแรกจะได้เป็น f ของลบหกส่วนห้า ลบกับ ลบหกส่วนห้า ใช่ไหม ลบลบหกส่วนห้า แล้วก็บวกกับ y จะมีค่าเท่ากับ แปด เราก็จะได้ว่ามันจะเป็น สิบสอง ส่วน ห้า สิบสอง บวก y สิบสอง ส่วน ห้า บวก y เท่ากับ แปด นะ หรือก็คือ y มีค่าเท่ากับ แปด ลบ สิบสอง ส่วน ห้า ซึ่งมีค่าเท่ากับ มีค่าได้ว่า y มีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด ส่วน ห้า นะครับ เราได้ค่า y มาแล้ว เราก็จะหาเลยนะฮะว่า ยี่สิบ x บวก สิบห้า y ยี่สิบ x บวกกับ สิบห้า y มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ของลบหกส่วนห้า บวกกับ สิบห้า ของยี่สิบแปด ของยี่สิบแปดส่วนห้า เราจะได้ว่า ลบยี่สิบสี่ บวกกับ สาม แปด จะได้เป็นลบยี่สิบสี่บวกแปดสิบสี่นะฮะ ซึ่งบวกกันมีค่าเท่ากับหกสิบนะฮะ นี่ครับคือคำตอบ ซึ่งมีค่าเท่ากับหกสิบนะฮะ ตอบข้อ คอควายครับผม